วันนี้จะมาสอนหาเบ็ดใหม่ Relic Rod นั่นเอง จะทำยังไงบ้างไปดูกัน แต่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดก็ขอให้ไม่ได้เบ็ดใหม่นะ ใครที่สนใจไก่เบ็ดก็อย่าลืมไปดูที่MongUGameCenter กันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาตามหาแล้วก็สอนตามหาเบ็ด Relic Rod ไปพร้อมๆกันเลย และวิธีการตามหาเบ็ด Relic Rod เนี่ยก็มีถึง 4 ขั้นตอนด้วยกัน วิธีแรกไปคุยกับด็อกเตอร์ วิธีที่ 2 ตามหาฟอสซิลให้ครบ 10 ชิ้น วิธีที่ 3 ให้ไปคุยกับด็อกเตอร์ และด็อกเตอร์จะให้แผนที่มา และวิธีสุดท้ายวิธีที่ 4 แก้ puzzle แล้วเราก็จะได้เบ็ดเรียบร้อยแล้ว ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก งั้นเรามาเริ่มหากันเลย อย่างแรกให้เราไปที่ด็อกเตอร์ก่อน พอเราขึ้นเรือมาเนี่ย เราจะเห็นคำว่าด็อกเตอร์อยู่ไกลๆ ให้เราแว่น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 เรือไปถึงตรงนั้นนะ พอมาถึงแล้วเนี่ย ให้เราไปคุยกับด็อกเตอร์ แล้วด็อกเตอร์ก็จะบอกว่ากำลังตามหาฟอสซิลอยู่ เราต้องไปช่วยตามหาถึง 10 ชิ้นด้วยกันนะทุกคน และ 10 ชิ้นเนี้ยตามหาที่ไหนใช่ไหม มาเริ่มที่ 3 ตัวแรกสีเขียวกันก่อน 3 ตัวแรกสีเขียวนี้หาได้ที่มูดวูดนะคะ ก็คือเกาะเริ่มแรกของเราเลย โดยหน้าตาของน้อง 3 ตัวจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ อันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 ซึ่งสีชมพู 3 อันเนี่ย ก็สามารถหาได้จากเกาะลอลิสนั่นเอง หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้ 1 2 3 ซึ่งบางทีมันอาจจะคล้ายๆกันหน่อยนะ แยกดีๆด้วยล่ะ แล้วต่อจากนี้จะเป็นนรกของจริงที่จริงๆที่แบบว่านานๆทีตกได้อะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าบ่นอะไรนะ ก็คือมันตกยากเฉยๆ มันใช้เวลานานนะเพื่อนๆ <laughs> มาต่อเลย แล้วก็มาที่สีทอง สีทองชิ้นแรกหาได้จากเกาะเห็ด และสีทองชิ้นที่ 2 หาได้จากเกาะหิมะนั่นเอง หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าจังหวะเนี้ยคือตกนานมาก ใครที่กำลังตกอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ทำได้ และสีแดง 2 ชิ้นก็สามารถหาได้จากเกาะที่ถูกทิ้งร้างนะ หรือว่าเกาะโจรสลัดของเรานั่นแหละ แล้วมีเพื่อนๆคนไหนเป็นบ้างคะ คือแบบว่ามันขึ้นสีแดงนะ มันดังตื้อดึน เอาจริง แต่ว่าคือของที่ตกได้อะมันดันเป็นของซ้ำไงทุกคน มันได้อีหัวมังกรเนี่ย ไอหัวฟอสซิลเนี่ยว่าแบบมีทั้งหัวฟอสซิลเล็ก หัวฟอสซิลใหญ่ หัวฟอสซิลขาว หัวฟอสซิล แช่น้ำแข็ง โอ้ย เจ้าบ้า ก็คือแบบได้แต่ตัวซ้ำๆ แล้วก็ยังได้ม้าน้ำมาหลายตัวอีก ได้มาตั้ง 5-6 ตัวทุกคนดูดิ โชคร้ายเกิน มันตกไม่ได้จนเราถึงขั้นแบบว่า ทักไปหาพี่ชายบอกว่า เฮ้ยพี่มีไอ้เจ้าตัวนี้ไหมฟอสซิลอันสุดท้ายของหนูแล้วอะแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยมีพี่มีอยู่ แล้วจากนั้นเราก็เลยไปขอพี่ชายมาใช่ไหม ได้มาแล้วทุกคน เฮ้เฮ้เราก็เลยไปหาด็อกเตอร์เพื่อจะคุยกับด็อกเตอร์ว่าเฮ้ยหาครบแล้วนะ แต่ด็อกเตอร์แบบว่ามันขึ้น 90% ทุกคน มันไม่ได้ 100% นะ เท่ากับว่า เราต้องตกเองเท่านั้น เป็นอุทาหรณ์หงอนไก่ให้นะคะทุกคนอย่าหาทำเด้อ แต่ความพยายามไม่เคยย่อท้อใคร อะไรนะ แต่ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร และในที่สุดเราก็ได้มาครบแล้ว เย้ และขั้นตอนที่ 3 ไปคุยกับด็อกเตอร์เลย และพอเราคุยกับด็อกเตอร์เสร็จปุ๊บ ด็อกเตอร์จะให้แผนที่เรามา หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย และเราต้องเดินทางไปยังเกาะใหม่ วิธีการไปเกาะใหม่เนี่ย ให้เราไปที่เกาะเห็ดก่อน พอถึงเกาะเห็ดปุ๊บ มันจะมีไอ้ทางไอ้ก้อนหินใหญ่ๆตรงนี้ใช่ไหม เราเล็งตรงนี้เป็นหลักนะ แล้วจากนั้นก็ตรงไปในจังหวะที่มันเป็นตัว E ข้างบนเห็นทิศข้างบนไหมคะ ตัว E ข้างบนเนี่ย ตรงไปได้เลย แล้วพอตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นแบบเกาะเกาะลางๆอยู่ เราก็สามารถเข้าไปได้เลย พอมาถึงแล้วให้เราเดินเข้าไปจนถึงกลางเกาะจนถึงเกือบท้ายเกาะเลย เราก็จะเห็นไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือที่แก้ puzzle ของเรานั่นเอง นี่ก็คือถึงขั้นตอนที่ 4 แล้ว คือการแก้ puzzle แล้ววิธีแก้ puzzle ก็คือง่ายๆเลย เราดูตามแผนที่ที่ได้มาเนาะ ก็ดูตามเลยว่าไอ้สัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันขึ้นตัวแรก เราก็เลยกดตัวแรกของตัวสัญลักษณ์ตัวนั้น เรียงตามแผนที่เลยนะทุกคน เรียงตามของเราได้เลยนะ พอแก้ puzzle เสร็จแล้วประตูก็จะเปิดออกเลย แล้วก็ให้เราลงไปข้างล่างก็จะเห็นเบ็ดใหม่ของเราแล้วก็คือ Relic Rod นั่นเอง เย้ ในที่สุดก็หาเจอแล้วนะทุกคน เป็นเบ็ดที่หาได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เรื่องของความสามารถของเบ็ดนี้ค่อนข้างจะ ก็นะ มันเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงก็รอติดตามดูกันไปก่อนเนาะ แต่เรื่องความสวยนี่บอกเลยว่าสวยมากด้วยความที่เป็นสีขาวนะทุกคนเข้ากับตัวของเรามาก ตัวขาวจั่วเลยคุณนะ โอเคค่ะ แล้วเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปหาสอนเบ็ดตัวนี้ ใครที่งงตรงไหนเนี่ยสามารถเม้นสอบถามก่อนได้เลยนะ แล้วใครที่สนใจไก่เบ็ด ก็อย่าลืมไปดูที่ MongUGameCenter กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆตอนนี้ใช้เบ็ดอะไรอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และไปแล้วจ้า บ๊ายบายเด้อ